สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระขุนแผนแสนเสน่ห์ หลวงพ่อเสน่ห์จันตสโร วัดเชียงขาง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โดยประวัติแล้วจัดสร้างพระรุ่นนี้เพื่อซื้อที่ดินนะคะ ถวายวัดนะคะ ซื้อที่ดินเพิ่มนะคะ มวลสารที่ใช้ในการสร้างองค์พระมีอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า รายการนะคะ ท่านที่สนใจรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดสร้างก็สามารถค้นดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีลูกศิษย์ลงไว้คนจัดสร้างนะคะ ลงไว้คนที่ซื้อขายกันเขาก็ลงไว้จะละเอียดกว่าในคลิปที่อิ่มพูดนะคะ ดังนั้นอิ่มก็จะให้ข้อมูลคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้เขาจะมีอยู่หลายพิมพ์ค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนื้อมวลสารส่วนใหญ่จะเป็นผงธูปจากวัดต่างๆนะคะ สีก็เลยจะออกเป็นสีเทาๆสำหรับหลวงพ่อเสน่ห์ท่านจะมีชื่อเสียงทางด้านเครื่องรางนะคะ เครื่องรางทางเหนือ เครื่องรางในเชียงใหม่ แล้วก็เครื่องรางต่างๆนะคะ ท่านจะโดดเด่นทางด้านปลุกเสกแล้วก็สร้างเครื่องรางไว้เยอะนะคะ พระองค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยติ่น เอ่อ ขออภัยค่ะ ไม่มีรอยบิ่น แตกหักไม่มีนะคะ เมื่อเทียบกับขนาดเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปค่อนข้างเยอะนะคะ อีกนิดนึงก็เกือบจะเท่าตัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่า องค์นี้ก็ลักษณะก็ไม่ใช่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ดูแล้วเหมือนน่าจะเป็นประมาณพิมพ์ เป็นพิมพ์เล็กอะค่ะ องค์นี้เขามีกล่องเดิมๆอยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ